มังกรในตำนานที่มีอายุต่ำกว่า9ขวบเป็นปราสาทดี่เคลที่ได้ไม่มีวันล้มแน่นอนเด็กคนนี้เดิมที่มีสายเลือดมังกรเพียงครึ่งเดียวและเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่สัตว์สูนลูกผสมเช่นนี้จะวิวัฒนาการได้ขนาดนี้เขาได้รับการพัฒนาให้เป็นมังกรสายเลือดบริสุทธิ์โดยคู่ฝึกสัตว์นั้นมาเถอะทุกคนพวกเราจะใช้เจ้านี่เป็นพาหนะในการเดินทางใหญ่โตเทียบได้กับเมืองเมืองหนึ่งได้เลย ข้าพ่ายแพ้ให้กับป้อมปราการเกินที่ของผู้ฝึกสัตว์เจ้านี่มีขนาดใหญ่กว่าตระกูลเฉินหลิงเจ้าของข้าถึงสิบเท่าเลยสิทธน้องทักษะที่สองที่เจ้าพึ่งใช้ไปที่เรียกว่าการตื่นรู้ของสัตว์วิญญาณมันคืออะไรการเจ้าสามารถใช้กับคนอื่นได้หรือไม่ไม่เจ้าแก่เกินไปสำหรับทักษะนี้ชี่สุนเฟิงเจ้าลองใช้พลังใหม่ของเจ้าดูเยอแล้ว ฮพี่สัจจิงจอกน้อยตัวนอนช่องน่ากลัวเกินไปแล้วค่าแพ้อีกแล้วผู้พิทักษ์ของตะกูลเฉินหลิงเจียวไม่สามารถท้นต่อหมัดของจิ้งจอกตัวนี้ได้ เจ้าจะต้องฝึกฝนด้านความเร็วและเมื่อเจ้าพบกับศัตรูที่แข็งแกร่งที่ซุนเฟยไม่สามารถเอาชนะได้เจ้าจะต้องรับผิดชอบในการพาจิ้งจอกน้อยตัวนั้นหนีไปจงจำเอาไว้เจ้าไม่สามารถโจมตีส่วนใดส่วนหนึ่งของนกรบช้างยักษ์เหล่านี้ได้ยกเว้นตรงฝ่าเท้าและเจ้าจะต้องทิ้งเครื่องหมายเอกไว้ที่ฝ่าเท้าซ้ายของแต่ละข้างและเครื่องหมายโอที่ฝ่าเท้าขวาเพื่อฝึกฝนให้ครบ3,000ตัวผู้ฝึกสัตว์คนนี้เพี้ยนสุดๆเขาตั้งเป้าหมายที่ไม่สามารถทำได้ อาข้าคีดไม่ออกด้วยซ้ำว่าจะต้องทำยังไงอย่าว่าแต่สัตว์ตัวนั้นเลยข้าเข้าใจแล้วเธอเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและม้วนตัวช่างยักษ์เหล่านั้นขึ้นโดยตงรงจิ้งจอกบินได้ตัวนี้มีความเร็วที่เกือบจะเทียบเท่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์หลังจากการวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงของหนุ่มน้อยคนนี้คือพระเจ้า หาห้าหลานชายคนโตที่สง่างามของข้าไม่ได้แข็งแกร่งและฉลาดเท่ากับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้ท่านพี่รู้ขึ้นแล้วจะทำให้ตระกูลเฉินของเราอับอายข้ารู้แล้วว่าเจ้าเป็นลายชื่อจักรพรรดิอสูรสวรรค์ลำดับที่สิบเจ็ดไม่เจ้าไม่ได้แก่ขนาดนั้นอะไรของเจ้านั่นกันเอ๊ะเมื่อคืนนี้ข้าดื่มหนักเกินไปและตอนนี้เสี่ยวเปาก็ยังสั่นตลอดเวลามันทำให้ข้ากลับมาเมึนหัวอีกแล้วเจ้าโอเคไหมเอ๊ะข้าก็เวียนหัวเหมือนกันข้าจะแพ้ไม่ได้ อุ้าภูมินี้ต้นขาของพี่แย่ร้อนนิดน้อยนี่คือสิ่งที่ข้าสามารถดูได้ฟรีหรือไม่สัตว์เลี้ยงและผู้หญิงคว้าเจ้านายภาพนี้หอมหวานเกินไปแล้วอันที่จริงหล่อนชายคุณปู่ต้องการที่จะเปลี่ยนอาชีพเป็นคู่ฝึกสัตว์เลี้ยงมาตลอดน้องสาวหรือเจ้าควรจะไปนั่งด้วยไม่อย่างนั้นข้าจะคิดว่าเจ้าไม่เหมาะกับมัน ไปเถอดสำหรับสายเลือดที่น่าภาคภูมิใจของตระกูลเสิร์นของเราเราจะต้องซึมซับสายเลือดที่แข็งแกร่งที่สุดไว้ทุกประเภทซึ่งทั้งหมดนี้มีไว้สำหรับตระกูลของพวกเราท่านพวกเจ้าสองคนนั่งห่างกันนิดหน่อยข้าเป็นลูกสาวของตระกูลขุนนางต้องนั่งตรงกลาง I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. Seen the rest of i me. just wanna be the best at what i know better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me go this is my quest i'ma make it known they call me obsessive oh i know call me selective with my notes call me aggressive with my flow call me offensive even though joey so ain't gonna lie life's tough try to get by life's rough try to do it right it's not enough even though you try you still mess up but i'm still gonna fight for what i love still gonna die for what i love still gonna try i won't give up still gonna fight until I've won, they say I'm way too obsessed. And I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.